เชือกเส้นเดียวก็มีความสุขได้ เดี๋ยวสักพักจะใส่เสื้อให้มันละค่ะ เมื่อกี้มันดื้อทะเลาะกับมัน ก็เลยไม่พูดกับมัน ไม่ให้ขนมมันด้วยค่ะ แกล้งดัดนิสัยมันหน่อย เล่นไปนะ ไม่ต้องมายิ้ม ใครดื้อกับแม่เมื่อกี้เนี้ย เช็ดตัวก็ไม่ให้เช็ด เดี๋ยวนี้ทุกวันเลย เกเร ดื้อ ดื้อกับแม่ อดขนมอ่ะ นอนเล่นไปเลย เดี๋ยวพอนั่นแล้วเย็นๆกว่านี้แม่จะใส่เสื้อให้ เพลินผิดหรือเปล่า พาเพลินดื้อกับแม่ แม่เช็ดตัวไม่ยอมให้เช็ดอ่ะ ผิดไหม ผิดแล้วต้องทำยังไง ขอโทษแม่ยังไง ขอโทษแม่ก่อน ขอโทษไหม ไม่ขอโทษก็อย่าหวัง สำนึกไหมเนี่ย ขอโทษยังไง ขอโทษก่อน เร็ว ขอโทษแม่ก่อนเลย ขอโทษแม่ยังไง ขอโทษยังไง ขอโทษก่อน อีกทีหนึ่ง ทีหลังอย่าทำอีก รู้เปล่า อย่าดื้อ ดื้อมากก็จะไม่รัก แล้วก็จะไม่ได้กินขนม เข้าใจไหม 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 รออยู่ตรงนี้ นั่งลงดีๆ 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 ไม่ให้กระโจนด้วย นั่งลงรอ ประตูห้องน้ำปิดไม่สนิท นั่งลงดีๆ เอางี้หน่อยดีกว่า ไปเอาพี่เป็ดมาให้แม่ พี่เป็ดข้างตะกร้า ข้างตะกร้า ข้างตะพี่เป็ด พี่เป็ดนู่น พาเพลินนู่นไง ไม่เอา ไม่เอาพี่เป็ด นั่นน่ะเอามา นั่งลง รอ รอ รอดีๆ กระโจนใส่ไปตบเลย ไม่สำนึก ไป แค่นี้แหละ เข้าที่เลยนะ อะไรเอาไปไหนไม่เอาไม่เอาไปรอป้าไปรอป้าป้าอามจะออกมาแล้วไม่เอา ไม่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 พาเพลินเดี๋ยวแม่ดีดจมูกเลย ไม่เอา ไม่ ไม่ ไม่ลุกไปเอาตุ๊กตาให้เขาเหรอ
ไม่ลุกหรอกไม่ให้แล้ว
เออนั่นป้าไม่ให้แล้วเมื่อกี้รังแกแม่ป้าได้ยินแน่เลย
ไม่ให้แล้ว เออเอาบ้งบ้งบ้ง
เห่าสงสัยจะเห็นหนูมาเดินตรงห้องระเบียงอีกหรือเปล่า
ไม่กินหรอก ไม่ให้กินแล้ว
มาให้แม่หอมก่อน มาให้แม่หอมก่อน อ่ะไป เออวันนี้ยอมแต่โดยดีเว้ยไม่ดีดดิ้งเว้ย กลัวว่าหอมแล้วกลัวไม่ได้กินนะเด
ไม่กินหรอก
ถ้าไม่หอมมันก็จะไม่ได้กิน เออเออเออเดี๋ยวลูกไงลอง
นั่งลง
นั่งลงดีๆ
นั่งลงจะฉีกเจ็บ
นั่งลงดีๆอย่ากระโดดใส่ปลาเขา
นั่งลง รอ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 
รอนั่งเงยหน้าเงยตา
รอ รอรอก่อนเนี่ย รอก่อน
นิดเดียวอีกชิ้นหนึ่งก็พอ มา
รอ
เลยมานอนเลย ไม่ทำหรอก
เร็ว เร็ว ดีก่อนน่ารักก่อนนี้น่ารักก่อนน่ารักน่ารักก่อน
เออเก่งมากโอเคจบสวย
แล้วจะกัดอีกแล้วจะกัดอีกเนี่ย
แต่กำลังจะบอกว่าจับจบสวย
เนี่ย
ไปนอนเล่นตุ๊กตาของตัวเองเลยโอเค